สวัสดีผมแอปเปิลฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับและวันนี้ก็มีรถอีกหนึ่งคันที่เราจะมารีวิวให้พี่ๆแฟนเพจได้ชมกันนะครับคันนี้ก็ตัวรถเขาเป็นตัวสปอร์ตขับสี่นะครับราคารถ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวสปอร์ตสี่ประตูเกียร์ออโต้ขับสี่นะครับแต่คันนี้ก็ได้มีการตกแต่งใหม่ เราทำเป็นเรียกว่าเป็น wide body kit อเมริกา เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับเป็นแบบนี้เลยแบบนี้นะครับก็จะสังเกตง่ายๆคือแก้มจะ กว้างหน่อยนะครับก็ชุดแต่งเนี่ยของเรามีหลายแบบนะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ไฟเล็กไฟใหญ่แก้มใหญ่แก้มเล็กนะครับหรือจะเป็น Raptor วี หก วี แปด เราก็มีให้ให้ลูกค้าได้สามารถเลือกชุดแต่งได้นะครับอันนี้ก็ลูกค้าก็ตกแต่งเพิ่มนะครับจ่ายจ่ายค่าชุดแต่งเพิ่มนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แถมให้ฟรีนะคือชุดแต่งเนี่ยเราลูกค้าจ่ายเพิ่มนะครับแต่งนอกเหนือจากตัวรถนะครับ อ่ะแล้วเรามาดู detail รายละเอียดตัวรถกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะครับก็สังเกตด้านหน้าเนี่ยเรามีทำการ wide body ใหม่เลยนะครับตัวนี้ก็ตีโป่งข้างแก้มข้างฝากระโปรงกันชนหน้ากระจังหน้าไฟหน้าเราอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็ เอาชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยใส่กับตัว body เดิมเข้าไปเลยนะครับไฟหน้าเป็นแบบไฟวีแลนนะครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แสงสีขาวนะไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวเป็นสีส้มเป็นรูปตัว C แบบนี้นะครับก็เป็นเรียกว่าสไตล์อเมริกานั่นเองนะครับแก้มข้างแล้วก็ตีโป่งใหม่ให้มันดูใหญ่ขึ้นจากตัว body เดิมนะครับก็ดูจากด้านหน้าเนี่ยมันจะเห็นกันว่ารถมันจะแก้มอุ้มๆหน่อยนะตัวนี้ก็ทำให้มันมีความดุดันมีสไตล์ออฟโรดสไตล์อเมริกานะครับ ฝากระโปรงแล้วก็ออกแบบใหม่เป็นทรงเชลบี้เชลบี้แล้วก็นึกถึงรถที่มันเป็นรถซุปเปอร์คาร์พวกมัสแตงรูปที่เป็นแบบ จี ที สามห้าศูนย์รูปงูเห่าเนี่ยเขาออกแบบให้เป็นแบบเชลบี้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นชุดแต่งของมัสแตงที่อยู่ในอเมริกานะครับแล้วก็มาทำออกแบบให้มันเป็นกับใส่ body kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับด้านบนก็จะมีสกู๊ปนี่แบบสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบที่เรียกว่าทำให้มันดูมีความสปอร์ตมากขึ้นมีความดุดันมากขึ้นสไตล์ออฟโรดนั่นเองนะครับช่องรับลมด้านหน้านี้ก็สามารถ รับลมเข้าอากาศจากภายนอกเข้าเครื่องยนต์ได้ทำให้เครื่องยนต์ไม่เกิดความร้อนนะครับตัวนี้เราก็เจาะให้มันเป็นช่องให้ระบายความร้อนได้นะครับฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่นะครับแก้มข้างเปลี่ยนใหม่แล้วทีนี้กระจังหน้าเราก็อัปเกรดใหม่ตัวนี้นะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับก็เพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยมันเข้าไปในเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นนะครับมีคำว่า Ford F O R D นะครับนี่ตัวนี้ ตรงนี้ลูกค้าสามารถทำสีได้นะครับอยากได้สีอะไรนะครับเคยมีลูกค้าทำเป็นลายธงชาติก็มีนะธงชาติอเมริกาก็สามารถทำได้นะตัวนี้มันก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนั่นเองครับอยู่ที่ลูกค้าชอบแบบไหนก็บอกได้แล้วก็จัดการให้เลยนะครับ ด้านล่างกันชนเนี่ยเราก็เป็นกันชนแบบที่เรียกว่ามันมาพร้อมกับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยนะครับตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำด้านตัดกับสีรถคือสีขาวนะครับตัวนี้แบบนี้เลยมีไฟสเต็ปห้าจุด นี่เป็นสีเป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะเป็นสีขาวนะครับมีไฟสีส้มกระพริบด้วยนะครับถือว่าเป็น มาพร้อมกับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับด้านล่างอันนี้ก็ทำมาเพื่อที่จะให้ตัว body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงนะครับการกระแทกด้านล่างให้ด้วยนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานมีมาอยู่แล้วนะครับตัวนี้เราก็ใส่ของเดิมเข้าไปนะครับการกระแทกเวลาขับทางออฟโรดเนี่ยมีเศษดินเศษดินของแข็งเนี่ยมันก็สามารถ save เครื่องยนต์ไม่ให้เกิดความเสียหายได้นะครับก็คือเครื่องยนต์ของเราเนี่ยหน้าเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีพวกคอมแอร์หม้อน้ำต่างๆก็เป็นส่วนสำคัญของเครื่องยนต์นะครับทำเครื่องยนต์ไม่เกิดความเสียหายนะครับ อ่ะทีนี้ด้านข้างกันบ้างครับด้านข้างคันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นทำ wide body ให้มันแบบดูใหญ่ขึ้นนะครับทั้งด้านหน้าด้านข้างนะครับแล้วก็บนพวกช่วงไฟหน้าฝากระโปรงนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในเครื่องยนต์ของตัวสปอร์ตขับสี่กันบ้างคันนี้นะครับ ของเราเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น wide body ใช่ไหมการทำ body รถเนี่ยเขาก็จะตีตี body ใหม่เลยให้มันดูใหญ่ขึ้นครับการเก็บรายละเอียดของตัวชุดแต่งเนี่ยถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่รถจะมาจอดที่โชว์รูมเนี่ย อ่าเราก็เซตระบบเช็คการตกแต่งทุกอย่างเนี่ยเส้นรูน็อตต่างๆเนี่ยให้มันดูเป็น รายละเอียดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดนะครับก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับการ wide body ของเราเนี่ยก็เรียกว่าเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ทีนี้เครื่องยนต์ของตัวสปอร์ตขับสี่เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นดีเซลสี่สูบแถวเรียงนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ Eco Blue นะครับมาพร้อมกับ เทอร์โบที่เรียกว่า Single Turbo เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรเลยนะครับ ในตำแหน่งของเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็จะมีที่เรียกว่าเป็นของเหลวอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะครับน้ำยาฉีดกระจกน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกของเราเนี่ยรถสปอร์ตขับสี่ยังเป็นใช้หม้อลมเบรกอยู่นะครับตัวนี้ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะเนี่ยเป็นหม้อลมเบรกแบบปกติอยู่นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่ามีเทอร์โบหนึ่งลูกข้างเครื่องยนต์เลยนี่เราสังเกตง่ายๆคือลูกเทอร์โบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับก็เพิ่มแรงม้าจากตัวรถเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์เราดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับเพื่อที่จะให้ช่องด้านหน้าเนี่ยมันมีความกว้างมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ ลมมันหมุนเวียนได้ดีภายในเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ลดการชนด้วยนะนี่เวลาเราเกิดอุบัติเหตุชนด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่ให้ถึงเครื่องยนต์มันมีพื้นที่ช่องมันกว้างมากขึ้นนะครับการ safety ต่างๆเนี่ยฟอร์ดเขาออกแบบมาทำได้ดีนะครับแล้วเครื่องยนต์เนี่ยเราก็มีแผ่นยางครอบเครื่องยนต์ให้ด้วยลดการรั่วซึมของของเหลวต่างๆน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆแล้วก็ทำเสริมออกมาได้ดีนะครับท่ออินเตอร์อันนี้ก็แข็งแรงทนทานเลยนะตัวนี้เขาฟอร์ดเขาเคยมีปัญหากับช่วงหนึ่งที่ฟอร์ดเขาท่ออินเตอร์รั่วบ่อยอันนี้ฟอร์ดเขาทำออกแบบมาใหม่เลยนะยืดหยุ่นได้ดีแข็งแรงทนทานหนาๆแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าแข็งแรงทนทานนะครับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์เลยนะครับก็เรียกว่าลูกค้าสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ภายในตัวรถเนี่ยทำให้ไฟมันไม่กระชากเสถียรไฟเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับจับคู่กับ เรียกว่าไดชาร์จ สองร้อยห้าสิบ ของเดิมมันเป็น สองร้อยสิบ เราเปลี่ยนมาเป็น สองร้อยห้าสิบ นี่ครับจับคู่กับแบตเตอรี่เพื่อที่จะให้การจ่ายไฟต่างๆเนี่ยมันเสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ กองฟิวติดกับแบตนะครับตัวนี้แล้วก็ช่อน้ำยาแอร์เราเดินใหม่นะตัวนี้ไม่ผ่านเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะทำให้แอร์เวลาเราเปิดในห้องโดยสารเนี่ยทำให้แอร์เนี่ยมันเย็นขึ้นนะครับเขาเรียกว่านี่สังเกตได้คือท่อแอร์เนี่ยเขาตีใหม่เลยให้ห่างจากเครื่องยนต์ทำให้มันชิดกับเครื่องยนต์ที่มีความร้อนมากเกินไปนะครับ แล้วทีนี้ในตัวของตัวพัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้า ตัวนี้เราก็มีการอัปเกรดใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการทำงานถือว่าแยกส่วนกันระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็พัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับเรียกว่าไม่ทำงานร่วมกันแล้วนะครับ ก็คือของใครของมันเลยนะครับ ก็เรียกว่าทั้งวัดทั้งอุณหภูมิน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ต่างๆ ใช้เป็นตัวไฟฟ้ารีเลย์ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบไฟฟ้าแบบใหม่ที่ Ford Next Gen เนี่ยเขาทำออกมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างของตัวรถกันนะครับ ว่าคันนี้เรามีการอัปเกรดอะไรให้กับลูกค้าบ้างสำหรับตัวช่วงล่างนั่นเองนะครับ คันนี้ยก สอง นิ้วนะครับ ยก สอง นิ้วเราเปลี่ยนปีกนกเป็นของโยงให้กับลูกค้าด้วยนะครับนี่ยก สอง นิ้วก็ต้องเปลี่ยนปีกนกนะนี่เพื่อที่จะให้เวลาลูกค้าขับความเร็วเข้าโค้งเนี่ยรถมันได้สมดุลนะครับไม่ไม่มีอาการโยกเอียงต่างทำให้ลูกค้าเนี่ยขับขี่ด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ช่วงล่างเนี่ยมันมีความ smooth ในการขับด้วยความเร็วนะครับ ยกสองนิ้วต้องเปลี่ยนปีกนกนะครับ และในส่วนของยาง อันนี้เราใส่ยางแอมเลยนะแอมสามศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เลย ยางแอมขอบ ยี่สิบ เป็นยาง mud terrain หรือเรียกว่า เอ็ม ที นั่นเอง ดอกหนาร่องลึกนะครับ เรียกว่าขับเส้นทางออฟโรดได้ดีตะเกียกตะกายปีนป่ายในเส้นทางออฟโรดได้ดีนะ พวกดินหินทรายเนี่ย ดอกยางเนี่ยเขาจะออกแบบมาในการใช้งานเส้นทางออฟโรดนะครับ แต่ข้อข้อเสียคือเวลาเราวิ่งทางเรียบแบบจะมีเสียงหน่อยนะครับ ก็คือลูกค้าก็เลือกเลยว่าเกรดยางเนี่ยอยากได้แบบไหน อยากมีเสียงหน่อยหรือ อยากแบบสไตล์นุ่มเงียบ นุ่มเงียบก็มียางอีกแบบหนึ่งให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ก็ลูกค้าก็ชอบสไตล์ เอ็ม ที ก็จัด mud terrain ไปเลยนะครับ แม็กของเราเนี่ยเป็นแม็กของออฟโรดสีดำเงาขีดเป็นสีเงินนะครับเรียกว่าเป็นแม็กลายก้านคู่แบบนี้นะครับ เป็นลายแบบเรียกว่าลายคล้ายๆใบพัดนะครับก็ทำให้แม็กเนี่ยมันดูความมีความสวยงามนะครับออฟเซ็ตลบแม็กก็สี่สิบสี่นะครับก็ถือว่า body ของรถตัวรถเนี่ยเขากว้างขึ้นใช่ไหมเราใส่แม็กออฟเซ็ตให้มันลึกขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ซุ้มล้อกับกับตัวล้อเนี่ยมันไม่ยื่นออกมามากนะครับก็ทำให้ body มันเท่ากันสมส่วนได้ดีนะครับ ดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะสำหรับรุ่นสปอร์ตขับสี่นะครับดิสเบรกหน้าเนี่ยก็ช่วยเวลาเราเบรก เอ บี เอส อี บี ดี เนี่ยมันทำให้รถเนี่ยเบรก smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านข้างก็มีแก้มข้างด้วยนะครับตัวนี้เราก็ทำมาพร้อมกับชุดแต่งของ Wide Body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับ ช่องระบายความร้อนเนี่ยจากด้านด้านเนี่ยมันมาด้านข้างได้นะอันนี้เราทำ body ให้มันแบบสามารถระบายความร้อนจากด้านข้างได้ด้วยนะครับก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็เป็นตัวของรุ่นสปอร์ตของเขาเลยเดิมๆแบบมาจากตัวรถเลยนะตัวนี้มีไฟเลี้ยวแล้วก็ข้อกระจกเป็นสีเทากาไฟนะครับก็ถือว่าคันนี้ก็เดิมๆด้านข้างไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมส่งมอบลูกค้าเรียบร้อยนะครับติดกันสาดให้เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ บันไดข้างเดิมจากโรงงานอยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ อ่ะทีนี้มาด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายของเราก็มีการ wide body เช่นเดียวกันเป็น wide body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับก็ข้างหน้ามัน wide body แล้วด้านท้ายก็ต้อง wide body ให้มันใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ มีสติ๊กเกอร์คำว่า Raptor ตัวนี้นะครับก็ ทำให้มันเป็นสไตล์ลายธงชาติอเมริกานะครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับอันนี้ก็เลือกสีได้นะลูกค้าจะได้สีอะไรเป็นลายธงชาติอเมริกานะครับคำว่า Raptor แบบนี้นะครับหรือจะอยากได้แบบเต็มด้านข้างลูกค้าก็สามารถทำลายได้นะออกแบบลายได้ส่งมาให้เราเราก็จัดการให้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยลายสติกเกอร์แล้วก็ด้านท้ายกระบะเนี่ยเราก็ใส่พลาสติกครอบกระบะจากของเดิมจากโรงงานเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับเราก็ใส่กับตัว wide body เข้าไปได้ก็ลูกค้าสามารถนั่งนั่งบนขอบกระบะก็ได้นะมันทำให้สีรถไม่เป็นรอยนะครับรัดของได้สามจุดเลยตัวนี้นะครับ wide body ก็ตีโป่งให้มันใหญ่ขึ้นนะครับด้านหน้าเราตีโป่งแล้วใช่ไหมด้านท้ายต้องตีโป่งให้มันใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ก็ในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ย ระบบช่วงล่างเนี่ยของเขาก็จะเป็นแบบแคสซีชิ้นเดียวนะเป็นแพลตฟอร์มเดิมอยู่จากรุ่น ที หก เดิมนะครับก็ถือว่าเน้นการบรรทุกเน้นความแข็งแรงในการใช้งานนะครับแคสซีชิ้นเดียวโช้คเป็นโช้ค monotube นะครับเป็นแบบเรียกว่า น้ำมันกึ่งแก๊สในการใช้งานเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มมากกว่าตัวที่เป็น ของตัวกระบะที่เป็น twin tube นะครับก็เพิ่มความใช้งานให้ลูกค้าได้สามารถใช้งานได้นะครับ มีเหล็กเชื่อมแคสซีซ้ายขวาด้วยเพื่อที่จะให้คานของตัวเหล็กเนี่ยมันไปยึดกับแคสซีรถทำให้แคสซีไม่เกิดมีอาการคดงอเบี้ยวต่างๆในการใช้งานระยะยาวนะครับลูกค้าก็สามารถใช้งานได้หลักๆได้เลยนะครับขนของได้บรรทุกได้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายล้อเนี่ย ล้อของเราเป็นด้านท้ายเนี่ยเป็นดรัมเบรกใช่ไหมด้านหน้าเป็นดิสหลังดรัมนะครับก็ถือว่าเป็นระบบ ความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับตัวรุ่นสปอร์ตนะครับมีเบรก เอ บี เอส ป้องกันแล้วล็อก อี บี ดี การจัดเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถมี อาร์ โอ เอ็ม การพลิกคว่ำนะครับ เอช แอล เอ Hill Run Assist รถออกตัวบนทางลาดชันระบบความปลอดภัยเนี่ยครบครันเลยนะสำหรับตัวสปอร์ตตัวขับสี่เริ่มต้นนะตัวนี้ขับสี่เริ่มต้นนะครับไซส์ยางเท่ากันกับไซส์ด้านหน้านะครับ สามศูนย์ห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับของยางของแอมนั่นเองนะครับ ทีนี้ไฟท้าย ไฟท้ายเรามีการอัปเกรดใหม่ให้เป็นทรงเขาเรียกว่าทรงวีแลนนะอันเนี้ยทรงวีแลนเป็น แอล อี ดี ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body อเมริกานะครับฝาครอบบะท้ายทำให้มันใหญ่ขึ้นนี่เป็นคำว่า Ford F O R D เป็นตัวนูนสีขาวตามสีตัวรถนะครับมีคำว่า Raptor นะครับมี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อันนี้มามันก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งอยู่แล้วนะครับนี่ก็สามารถทำสีได้นะลูกค้าอยากสีอะไรก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็จัดการให้เลยกันชนท้ายทรงเดิมจากโรงงานตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนได้ลูกค้าอยากได้เป็นกันชนเหล็กอาร์เมอร์นะครับรุ่นต่างๆก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ฝาเปิดกระบะท้ายสีดำด้านไฟเบรกด้วยสามมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้ฝากระบะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทำทรงมาให้มันเป็นเหมือนตัว body kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับก็คือทั้งเซ็ตเขาเลยนะนี่ด้านข้างเนี่ยเรา body ใหม่ด้านข้าง body ใหม่ฝากระบะแล้วก็ body ใหม่นะครับทำให้มันเข้ากับเซ็ตเซ็ตของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับประมาณนี้นะครับชุดแต่งของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็แต่งตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล Plus เลยนะ เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak ลูกค้าอยากได้ออปชั่นตัวราคาไหนเอามาแต่งได้นะครับเอามาแต่งได้ราคาไม่แพงสำหรับตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้ครับทีนี้เรามาดูภายในของตัว Sport ขับสี่กันบ้างนะครับ ในส่วนของรุ่นสปอร์ตขับสี่นะครับเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะปรับแบบ manual อยู่นะลูกค้าเวลาจะปรับเดินหน้าถอยหลังเนี่ยก็ต้องดึงเหล็กด้านล่างปรับเดินหน้าถอยหลังนะครับปรับเอนเบาะสี่สิบห้าก็อยู่ตรงนี้นะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทารอบคันเลยนะครับ ตำแหน่งของตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้ถึงสี่ทิศทางในการปรับพวงมาลัยเนี่ยลูกค้าก็สามารถดึงสลักด้านล่างมา ตัวนี้แล้วก็ปรับยืดเข้ายืดออกได้ขึ้นลงได้นะครับนี่ตามการปรับของพวงมาลัยพอได้จังหวะเข้าที่ของเราปุ๊บเราก็ล็อกได้เลยนะครับของตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าสีทางนะครับการใช้งานของตัวหน้าจอคนขับเนี่ยใช้งานยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของการปรับเซตหน้าจอนะครับเราต้องกด ที่พวงมาลัยด้านขวาก่อนนะครับนี่กดสามขีดตรงปุ่มพวงมาลัยนะครับในการเซตหน้าจอนะครับต่างๆกดสามขีดนะครับก็จะเป็นการเซตของตัว My View นะครับเดินทางน้ำมันสถานะออฟโรดการลากจูงตำแหน่งเครื่องเสียงนะครับรายการโทรศัพท์นะครับแล้วก็การตั้งค่า แล้วก็ในส่วนของตัวซ่อมบำรุงรถยนต์เนี่ยซ่อมบำรุงรถยนต์เนี่ยก็จะเป็นการเช็คของน้ำมันเครื่องรถเราเนี่ยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายนั่นเองนะครับเราก็ดูได้จากหน้าจอแปดนิ้วฝั่งดิจิตอลคนขับเลยนะครับ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นการใช้งานของระบบ cruise control cruise control มีอะไรบ้าง limit ก็คือจำกัดความเร็วนะครับเราจะให้รถเราวิ่งจำกัดความเร็วเท่าไหร่กด limit แล้วกดเซตบวกตัวนี้นะครับความเร็วก็จะขึ้นเป็นหลักหน่วยให้เราถ้าเรากดเซตบวกค้างไว้เนี่ยความเร็วก็จะขึ้นเป็นหลักสิบให้เราเลยนะครับนี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเราล็อกรถไว้ที่แปดสิบรถเราจะวิ่งได้แค่แปดสิบเท่านั้นนะครับในการล็อกความเร็วหรือจำกัดความเร็วนะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าเราจะเพิ่มความเร็วเราก็แค่กดเซตบวกเข้าไปนะครับความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นตามตามมือที่เรากดนั่นเองนะครับไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งเลยสำหรับตัวเท้านั่นเองใช้มืออย่างประคับอย่างเดียวนะครับ cruise control ก็คือตัวที่เรียกว่าล็อกความเร็วนะครับตัวนี้ล็อกความเร็วก็คือกรณีถ้าเราขับทางไกลเราเมื่อยเท้าเนี่ยเรากดเซตตัวนี้นะครับแล้วก็แล้วเราก็กดเซตบวก เราจะเซตความเร็วรถไว้เท่าไหร่นะครับเราก็กดเซตบวกได้เลยล็อกรถไว้ที่ร้อยหนึ่งความรถของเราเนี่ยจะวิ่งได้แค่ร้อยเท่านั้นนะครับในการที่เรียกว่าล็อกความเร็วนะครับอ่าล็อกความเร็วก็คือช่วยเราขับขี่โดยที่เราไม่ต้องมาคอยเหยียบคันเร่งนะครับก็ผ่อนคลายในการใช้งานของตัวรถนั่นเองนะครับตัวนี้ cruise control อันนี้ล็อกความเร็วอันนี้จำกัดความเร็วในการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถเซตค่าได้ต่างๆได้นะครับ จอดิจิตอลแปดนิ้วนะฝั่งคนขับก็เซตของตัว ของตัวรถเนี่ยมีอะไรบ้างครับฝั่งซ้ายก็วัดความร้อนความเย็นของอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับในการตั้งค่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เรียกว่าวัดน้ำมันในถังว่ารถมีน้ำมันในถังในกี่ขีดกี่โลวิ่งไปเท่าไหร่น้ำมันถือถึงศูนย์นั่นเองนะครับตรงกลางจอก็บอกตำแหน่งของตัวเลขไมล์แบบดิจิตอลแบบตัวเลขรถเราวิ่งเท่าไหร่เป็นก็จะเป็นเข็มเลขไมล์นั่นเองนะครับก็ถือว่าเซ็ตค่าหน้าจอง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะครับ จอ Sync โฟร์ เอ สิบ นิ้วสำหรับตัวคอนโซลกลางนะครับต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ตั้งค่าได้นะครับลูกค้าจะสามารถเซตค่าระบบต่างๆตั้งค่าตรงไหนก็สามารถเข้ามาที่โหมดตั้งค่าได้เลยนะครับมีให้เราตั้งค่าได้หลากหลายเลยนะครับตำแหน่งของรายการโทรศัพท์ช่วยขับรถยนต์นะครับทั่วไปหน้าจอนาฬิกาการเชื่อมต่อการเป็นระบบแอปโทรศัพท์มือถือระบบช่วยฉุกเฉินเนี่ยลูกค้าสามารถเซตค่าได้เลยนะครับ ส่วนของตัวหน้าจอก็มีการตั้งค่าได้เซตค่าได้ลูกเล่นแอปพลิเคชันต่างๆก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ ปรับแอร์แบบอัตโนมัตินะครับฝั่งซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่ลูกค้าก็ปรับเซตได้เลยนะครับเพิ่มแรงลมไล่ฝ้าแม็กแม็ก เอ ซี ตัวนี้กันกลิ่นเข้ารถไฟฉุกเฉินลูกค้าก็สามารถกดสัมผัสได้นะครับหรือที่จะกดแบบ manual ก็ได้ที่ชาร์จ wireless อยู่ตรงคอนโซลกลาง ยู เอส บี ได้สี่มีให้หมดเลยนะครับการปรับโหมด หก โหมดสำหรับตัวสปอร์ตนะครับตัวนี้หมุนไปซ้ายหนึ่งที่ นี่หน้าจอคนขับ แปด นิ้วเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วนะครับนี่ให้เราปรับโหมดออฟโรดปกติ Eco นะครับลากพ่วงถนนลื่นนะครับ แล้วก็มีโคลนร่องทราย หก โหมดในการปรับโหมดของตัวขับ สี่ นะนี่สปอร์ตขับ สี่ ก็ถ้าเราปรับมาที่โหมดออฟโรดเนี่ยตำแหน่งจอเนี่ยเขาจะขึ้นมาให้เราเข้าโหมดออฟโรดโดยอัตโนมัติคือ สี่ เอช เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการปรับออฟโรดอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการใช้งานก็คือกดคอนโซลด้านกลางนะครับตอนนี้ก็จะมีการให้เราใช้งานของตัว diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็ระบบ เอช ดี ซี ลงเขาแบบอัตโนมัติ ลูกค้าก็สามารถใช้งานของตัวโหมดออฟโรดต่างๆได้นะครับก็ถือว่าเป็นการใช้งานได้ง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เกียร์ของเราเนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สามารถเข้ามาที่เกียร์ manual หรือตัว M สามารถ change select shift ได้ หก สปีดเลย เราก็แค่บวกลบที่ หก เกียร์ได้ หก สปีดเลยนะครับ ส่วนกลางก็มีช่องวางแก้ว สอง ช่องสำหรับตัวผู้โดยสารคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับภายในก็สวยงามสำหรับรุ่นสปอร์ตคันนี้นะครับราคารถ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับด้านบนนี่ก็จะเป็นการวัดแสงที่เรียกว่าเป็นเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะกลางคืนเปิดกลางวันดับในการเปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินั่นเองนะด้านบนก็จะเป็นไฟตกแต่งห้องโดยสารมีช่องใส่แว่นตาให้กับลูกค้าได้ใช้งานได้ด้วยนะครับ สำหรับพี่เป็นเป็ดทุกท่านสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นของตัวรถ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้ คันนี้สามารถแต่งได้ตั้งแต่ตัว X Plus เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak เลยนะครับ ลูกค้าชอบราคาไหน สเปคไหนของตัว Next Gen Ford เนี่ยก็สามารถเอามาแต่งแบบนี้ได้นะครับ ราคาชุดแต่งทักเข้ามาคุยได้นะครับจะชอบ ฟอร์ด แอปเปิ้ล พระนครเกษตรนวมินทร์หรือช่อง YouTube ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะครับ ทักเข้ามาคุยได้โทรสอบถามได้เลย ศูนย์หกห้า สองหนึ่งสอง ศูนย์แปดศูนย์หก นั่นเองนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีรถสวยๆแบบนี้ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body Kit อเมริกามาให้พี่เพจได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถอะไรแต่งสวยๆเดี๋ยวเราจะมี อัปเดตชุดแต่งให้พี่เพจได้ชมกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ